สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วครับไปซื้อมาอีกแล้ว ชวับบ้า
แกะให้หน่อยเต้
รับเรื่อง มาจะแกะให้ อาจารย์
นี่ค่ะก็พบ กับรายการอู้หูอู้ว่า
หัวรายการช้าง
แกะได้ไหมเนี่ย ไอ
อีกแล้วเห็นหน้าคนถ่ายตลอดเลย แม่งชอบหล่นแล้ว
โอ้
นี่ครับ part ที่แล้วอัน part ที่แล้วนะครับเราสระผมไปนะครับ เราก็จะมาดูกล่องกันนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นมันจะเขียนว่ามี48ตัวทั้งหมด นี่ครับ มันก็จะเขียนว่า ยังไงอะ Kobots Value แพ็คราคาพิเศษละแบบปกติ158 บาท เหลือเพียง39 บาทนะครับโคตรถูก โคบอส ชื่อสินค้าโคบอสนะไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับนี่อ่านเองด้วย อ่านเองด้วยก็ได้นะครับเด็กด้วยเรา3 ปีครับห้ามเล่นนะครับก็ผมเล่นได้ครับดูอะนะครับเราจะมาแกะกันเลยนะครับในนี้จะเป็นอะไรนะครับโคบอส จะเปิดกันได้ ตัวอะไรเอ่ย เฮ้ยได้อะไรอ่ะ แซม แมสลี่แซมแมสลี่นะครับนี่คือแซมแมสลี่นะครับ จะตั้งไว้บนกล่อง แซมแมสลี่นะครับ อีกตัวนะครับ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ วีโร่ วีโร่นะครับได้วีโร่ ได้วีโร่นะไว้ และก็ นี่เช่นเคยนะครับได้นี่มาที่บอกแล้วตอนนี้ นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวที่เราไอ้สติกเกอร์เลยนะครับ สติกเกอร์ และ นี่ครับมันอยู่ตรง อาจจะมองไม่เห็นนะครับตอนนี้ผมกำลังหาเหมือนกัน อ๋อเจอได้นะครับมันอยู่ที่39กับ40นี่ครับตรงนี้ครับนี่ครับ
ไม่ตันเอาลูกโป่งมาเอาลูกโป่งมา อุ้ย
เฮ้ยตันของดิไง
หนูจะไปโปรยอ่ะมาสิ
มันก็ยังไวเหมือนเดิม โอ้บอส อะ ไม่ได้ใช้แอปสโตนผมหาไม่เจอครับผมบอกไปแล้ว นะครับนี่ก็คืออันต่อไปนะครับ ใกล้ๆกันเลย ผม ฮะ ยังไม่กินครับ เป็นจ้างไรขอทานนี่ครับ มันชื่อว่า Chaos Matter Chaos Matter นะครับนี่ครับ Chaos Matter ลืมหันหลังให้ดูนี่ก็จะเป็น หมายผมเอาไว้บินนะครับ หมายผมไหนนี่เป็นซูเปอร์แมนค่ะเหมือนคล้ายๆซูเปอร์แมนไม่ใช่ซูเปอร์แมน ครับ นี่ครับตัวที่เราเห็นในสติกเกอร์ VR Thor VR Thor เหมือนกันนะครับ นี่ครับแล้วก็เช่นเคยมาเลย ครับ ได้นี่ไว้แล้วโว้ย เย้ คนนะ นี่เสร็จแล้ว เอาวันนี้ออกมา
ไม่เชิงจังแบบรูปภาคภาษา
สติกเกอร์สติกเกอร์สติกเกอร์ ตัวเนี้ย Matter Fairy Yeki Power เหมือนเดิม For Euro Euro Mustard Cake มันอยู่ที่อันไหน จะมาดูกัน อยู่ที่31กับ32นี่ อ๋อ
ไม่ถ่ายลง YouTube ไง
ใช่แล้ว
ตอนนี้นะครับ เราจะมาอยู่กับสติกเกอร์นะครับ ตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวการ์ตูนนะครับ
ใครยุ่ง เสร็จแล้วครับจบแล้วครับมาแล้วครับบาย